มาดูน้องๆเขาหว่านแหกัน ฝนกริน เอาหว่านนี้แตกไหม เอาไพละใส่มองไว้ ฝนตกด้วยนะเนี่ย พี่นั่งให้กำลังใจเด้อ หาปลาตอนคืน บรรยากาศให้ด้วย ฝนรินหน่อยๆ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ว้าว สุดยอดว่ะ เก่งว่ะ แตกดีมากเลย ฝีมือ ฝีมือ ฮะ <laughs> นี่ อดมาได้ ต้องมาน้ำเขา โอ้โห อ้าย ใครวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดว่ะ ทำให้หน่อยสิ ให้เขาทำให้หน่อย
โอ้ยไม่ได้อยู่ตู้มาอยู่ตู้ให้แน่
<laughs> เออ เดี๋ยวเอ่ยไป ขอเวลาสามนาที สามนาทีนะจ๊ะ ได้ไหม หุยหุย ได้บ่ล่ะ ได้สามโต ได้สามตัวบ่ น้ำมันเยอะไปไหม บินแต่เดียวแต่เดียว นี่ตัวน้อยๆสำนีเนาะ ทอดแล้วก็
โยนทิ้งใช่ไหม
ไม่
โอ้ไม่ใช่ปะ
ทอดแล้วก็กินกับส้มตำไง
เออ
ได้สามตัวบ่ นั่นไอ้บอ ออกทางมาเลยเว้ย
เฮ้ย
นี่ดิ้นดิ้นแต่เดียวแต่เดียว
หลุดไปแล้ว ตกน้ำไปแล้วตัวนึง
ตัวหนึ่งตกน้ำไปแล้ว ตัวน้อยๆสมีนี่ถอด แซ่บ
แอมเบา
เฮ้มันเบาปะ
แอมเบานะดิ พรุ่งนี้วะ
ใส่เออ นั่นเห็นบ่
ปลาบึกเนี่ยพวกนี้
น่ะรวมไปรวมมาก็ได้หลายอยู่ แนมบ่เห็นเลย มืด
สองตัวรุดตัวหนึ่ง
แนมบ่เห็นเลยมืดตื้อๆเลย น่ะเห็นบ่ก็ได้แล้วน่ะ
นี่รถเขาไม่
จานหนึ่งจ้ะ
เป็นถือถือ
ไปละ ไปแล้ว